ครับเพื่อนๆวันนี้เจอกับช่องรถเหล็กนะโดยอีกแล้วนะครับ วันนี้นำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอครับ เราดูรถเก๋งรถธรรมดากันมาเยอะแล้ววันนี้เรามาดูรถเมล์กันบ้าง มาดูคันแรกกันเลยครับ เป็นทั้งหมดนะครับเป็นรถ Mercedes-Benz ครับแต่เป็นรถเมล์ครับเป็นรถบัสนะครับ ออกแนวคลาสสิกครับ เป็นรถ เล็กเบนซ์ดีเซลนะฮะอันนี้ใต้ท้องเขียนว่าสเกล1ทั้งหมดเนี่ย4คันเนี่ยเป็น1:72ครับ สี่คันหนึ่งน่าจะเป็น1:64นะครับแต่สเกลเขาไม่ได้ระบุดูคันแรกก่อน คันนี้จะเป็นทรง ที่แบบ เป็นรถค่อนข้าง VIP ข้างในถ้าสังเกตดีๆครับ จะมีเป็นโต๊ะอาหารนะฮะ เป็นรถสำหรับการเดินทางไกลมีห้องอาหารด้วยนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจังนะฮะ ตา Mercedes-Benz เห็นชัดเลยนะฮะคันนี้สวยครับ สเกล1:72ครับ งานไม่ระบุยี่ห้อแต่ นักโดดได้มานี่เป็นของ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นของ Atlas ครับนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดขออภัยด้วยเพราะว่าตัวกล่องนะโดดเก็บใส่ลังมาอยู่ไหนกันไม่รู้เอามาโชว์แต่ตัวรถนะครับ ก็จริงๆแล้วงานรถบัสเนี่ยครับ แรกๆก็ไม่เคยคิดจะเก็บครับพอสะสมไปสักพักนึง ก็มีความรู้สึกรถพวกนี้มันมีเสน่ห์นะ นอกจากรถธรรมดาเนี่ยรถบัสก็เป็นรถที่มีเสน่ห์เป็นรถที่เราคุ้นเคยใช้บริการเป็นประจำมาดูคันที่2ครับอันนี้เป็นงานคอกี้ฮะถ้าจำไม่ผิดได้มาแต่กล่องไม่ได้มา มีตา Mercedes ข้างหน้าสวยครับสวยนะฮะอันนี้สเกล1:64ครับนะฮะ เป็นรถบัสช่วงสั้นเป็น Mercedes-Benz Diesel เหมือนกันนะครับ ออกเป็นทรงแนวคลาสสิกเรโทรเหมือนกันนะฮะ อันนี้ได้มาจาก eBay ประมูลมาคันไม่เท่าไหร่ครับ มาดูคันที่3ครับ3คันนี้จะเป็นรถรุ่นใกล้ๆกันนะครับเป็น Mercedes-Benz Diesel เหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นงานของ Atlas ทั้ง2คันนี้เป็นงานของ Atlas ครับนะฮะ คันนี้บอกตรงว่าสวยมากนะครับ ทั้งสีแนวทูโทนความละเอียดภายในเบาะนะฮะ เบาะโดยสารกระจังหน้ามีตา Mercedes-Benz ความละเอียดชิ้นงานนี่ถือว่าดีมากครับ ถ้าเป็นรถบัสแล้วนะครับ ถ้าสเกลใหญ่ไปเนี่ยคือ1แพงคูณตรง2คือ หาที่เก็บลำบากนะฮะผม ข้างล่างสวยครับ รถที่ใช้กันประมาณยุค 1940 ต่อ 1950 เนี่ยนะครับเป็นรถวินเทจคลาสสิกแล้วล่ะครับ เหมือนกันครับแต่คันนี้จะเป็นโทนที่ ออกฟ้าขาวนะครับ งาน Atlas เหมือนกันได้มาจาก eBay ฮะ สวยครับ ตา Mercedes-Benz ชาร์จสวยเล็กมากครับ เทียบขนาดฝ่ามือหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเล็กสุดนะครับสเกลที่เล็กสุดกว่านี้ก็มีเดี๋ยววันหลังก็โดดเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สวยครับสวยสวย คันสุดท้าย1:72เหมือนกันครับแต่เป็นช่วงยาวนะฮะยาวมาก เป็น Mercedes-Benz Diesel เหมือนกันนะครับ งานอาจจะละเอียดสู้สองคันเมื่อกี้ไม่ได้ แต่ก็ตา Mercedes-Benz ก็ยังชัดอยู่นะครับ ไอ้พวกนี้ถ้าตาหายไปเนี่ยโอ้โห น่าเสียดายแย่ ราคาก็หายไปด้วยนะครับ รถ Mercedes-Benz ที่สำคัญคือตาที่อยู่ตรงหัวรถนี่แหละครับนะฮะเล็กมาก ถ้าหายไปแล้วนี่จบเลยแทบร้องไห้เลยนะครับ อันนี้ก็สวยครับ สีแดงซะด้วย โอเค วันนี้เรามาดู episode แรกกับรถบัสกันที่บ้านนะโดดยังมีรถอีกหลายประเภทครับไม่ว่าจะเป็นรถบรรทุก นะ รถเมล์ แล้วก็มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็ค่อยนำเสนอไปเรื่อยๆ เพราะว่า คือมีอะไรก็อยากให้เพื่อนๆดู แล้วก็มีอะไรคุยกันไปเกี่ยวกับนักสะสมครับนะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวช่องหน้าเจอกันครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ